สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบมีบ้านเดี่ยวให้เช่านะคะ เป็นทำเลที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เศรษฐสิริกรุงเทพกรีฑา 2 นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวจากแสนสิริบนทำเลศรีนครินทร์ร่มเกล้าค่ะ ตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิตแล้วก็เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ เพราะว่าติดถนนใหญ่ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะคะ แล้วก็ใกล้ถนนหลัก3สายไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงศรีนครินทร์แล้วก็พระราม9มอเตอร์เวย์ค่ะ และยังใกล้ทางด่วนและเพียง 3 กิโลเมตรก็ถึงรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ บ้านหลังนี้นะคะให้เช่าในราคา 250,000 บาทค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้านนะคะ แล้วก็จอดรถในบ้านได้ 3 คันค่ะ เป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่เลยนะคะ ตกแต่งภายใน built-in ทั้งหลังนะคะ มีผ้าม่าน มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาบ้านเช่านะคะ ที่อยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติ Brighton College นะคะ แล้วอยากได้บ้านที่พร้อมอยู่นะคะทำเลดีๆนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานัดชมบ้านหลังนี้กับทางโบได้นะคะ และนอกจากบ้านจะน่าอยู่แล้วนะคะ ภายในโครงการนะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนส มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ มีสนามเด็กเล่นพื้นที่สีเขียวกล้องวงจรปิดค่ะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ